แล้วก็เป็นท่านี้เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อย่างงี้ตูก็เออ เหมือนเราจัดรายการอยู่คนเดียวแต่ดีเจมดดำนั่งอยู่ข้างๆแต่ไม่พูดไม่
อากาศธาตุมองเราเป็นอากาศธาตุ
reaction อะไรกับเราเลยไม่คุยกับเราเหมือนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยพอตูมกำลังจะหันไปถาม พี่มดดำมีความ
เออยังไงยังไงไปเลย
เปิดประตูแล้วมดดำเดินกลับออกไปจากตึกแกรมมี่เลยครับ
โอ้
ทิ้งให้ตูมอยู่ในห้องจัดคนเดียวต่อจากพี่นุ้ยพอพี่นุ้ยออกพอดีไปฟรีแลนซ์เป็นนางฟ้าฟรีแลนซ์พอดีปีนั้น
อ่านะครับ
แล้วตูมมามาแทนพี่นุ้ย
จริงๆไม่ออกนะเพราะพอมาตุมเข้าถึงจะมี
อ๋อเราตัดสินใจออกตอนนั้น
ไม่ใช่ออกก่อน ออกก่อน
หรอ
อ๋อเป็นเพราะหนูเหรอ
ไม่รู้นะคิดเอาเอง
ไม่ประเด็นคือของตูมอ่ะมันจะพาดอักษรย่อครับเพราะตูมอ่ะจะโดนข่าวแบบข่าวบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะเนื่องจากว่าเราอ่ะเพิ่งมาจากเมืองนอกอีกแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์อะไรที่มันแบบว่าแบบ in trend ในไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านอันนี้คือเรื่องนี้พูดได้เพราะว่าตูมเคลียร์แล้วก็คือเป็นข่าวของน้องใหม่ดาวิกา
อ่า
แต่อักษรย่อคือดวก วันนี้นะครับเขาบอกว่ามีนางเอกคนนึงเนี่ยอักษรย่อดวก จริงๆมันคือดวก สำหรับตูมอักษรย่อมันต้องเป็นดอจุดวจุดกจุดสิแต่เขาเขียนดวกมาเลยอ่ะ
อ่าอ่าถูกต้องอ่า อ่า
ย่อมาให้อย่างเงี้ยตูมเลยอ่านเลยว่า
อ่า
นางเอกดวก ไอ้คำว่านางเอกดวกเนี่ยนะฮะถูกตัดไปจนเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์
อ่า
อ๋อ
จนทำให้นักข่าวมารอตูมเพราะวันรุ่งขึ้นตูมมีบวงสรวงงานอ่ะโอ้โหตูมไม่เคยเจอนักข่าวมาถามอะไรที่แบบว่าจริงหรือเปล่าที่คุณมีปัญหากับน้องใหม่เฮ้ยตูมมีปัญหากับน้องใหม่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยตูมไม่รู้เรื่องเลยครับจนมีโอกาสได้เจอทั้งตัวน้องใหม่ดาวิกาแล้วก็ผู้จัดการก็เลยไปขอโทษเขาก่อนเลยเลยเขาบอกว่าไม่มีอะไรเขาเข้าใจเขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยตูก็เลยรู้เลยว่าอ๋อคำว่าดวกสำหรับประเทศไทยคือคำหยาบอันนี้พระนามัยแต่เรื่องเสียน้ำตาหลังไมค์อ่ะอันเนี้ยก็คือคุณมีปัญหาส่วนใหญ่กับคนนอกหมดเลยเนาะแต่ของตูมมีปัญหากับรุ่นพี่ดีเจข้างใน
แรง อ่า
ตูมได้จัดรายการครั้งแรกแบบ on air สดๆกับดีเจบุ๊กโกะและดีเจมดดำครับก็คือเป็นสามคนเราเป็นคือเหมือนพ่วงไปกับเขา
อืม
พี่บุ๊กโกะจะเป็นคนคุมแผงมาตูมก็จะนั่งกลางพี่มดดำก็จะนั่งริมอะไรเงี้ยแล้วพี่มดดำเจอตูมครั้งแรกก็คือมองตูมหัวจรดเท้าแล้วไม่รับไหว้
อุ้ย
อันนี้เป็นสไตล์เขาเราก็เอ๊ะโอเคก็แม่คือในสายตาเราคือโหมดดำคือไอดอลมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
หนูมองเขาเป็นแบบนั้นเลยจนกระทั่งตอนแรกก็คือจัดแบบไม่ไม่มีปัญหาอะไรอะครับผมอยู่ๆวันหนึ่งพี่บุโกะเหมือนจะต้องไปติดศัลยกรรมที่ต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วลากลายเป็นว่าวันนั้นอะคนจัดรายการคือมะตูมกับมดดำสองคน ด้วยกันครั้งแรกพี่มดดำเขาก็คุมแผงตูมก็เริ่มเข้าข่าวเอาละครับข่าวแรกแล้วการจัดรายการด้วยกันนะครับมันต้องรับส่งกันใช่ไหมฮะเหมือนเราจัดรายการด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับตูมส่งอะไรไปพี่มดดำใช่ไหมพี่มดดำเงียบไม่ตอบ
เล่นโทรศัพท์
ไม่ตอบแล้วก็เป็นท่านี้เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อย่างเงี้ยตูมก็เออ เหมือนเราจัดรายการอยู่คนเดียวแต่ดีเจมดดำนั่งอยู่ข้างๆแต่ไม่พูดไม่
อากาศธาตุมองเราเป็นอากาศธาตุ
reaction อะไรกับเราเลยไม่คุยกับเราเหมือนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยพอตูมกำลังจะหันไปถาม พี่มดดำมีความ
เออยังไงยังไงเลย
เปิดประตูแล้วมดดำเดินกลับออกไปจากตึกแกรมมี่เลยครับ
โอ้
ทิ้งให้ตูมอยู่ในห้องจัดคนเดียวกับแผงที่ตูมทำอะไรไม่เป็นเปิดไม่เป็นพอเบรกเสร็จปุ๊บตูมวิ่งเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำก่อนเลยร้องไห้โทรหาแม่
อืม
แม่ทำไมพี่มดดำเขาไม่น่ารักเลยเขาเดินออกไปแล้วหนูไม่รู้หนูผิดอะไรแล้วหนูก็เลยโทรปรึกษาพี่ต้นหอมบอกพี่เล็กโปรดิวเซอร์ทุกคนให้กำลังใจมีดีเจหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเราเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอโอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยไปถามเขาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยถามเดินเข้าไปถามเลย
อ่า
พี่มดดำครับขออนุญาตนะครับถามหน่อยได้ไหมครับพี่เดินจากห้องจัดทำไมครับผมถามนี้เลย
นั่นน่ะเป็นไงเออนั่นน่ะเป็นไง
นี่
อีบ้าอีตูอีบ้าตามผัวตามผัวไม่เกี่ยวกับ
อ๋อไอ้ที่แชทไอ้ที่แชทก็คือตามอยู่กับผู้ชาย
นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูเลยเขาไม่ได้สนใจหนูเลยคือวันนั้นน่ะ เหมือนแม่
เรานึกออกเลยนะเรานึกเหตุการณ์ออกเลยนะ
คือถ้ามาเล่าตอนนี้มันตลกแต่ตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นแล้วเราเด็กใหม่อ่ะ
เออเข้าใจเราเราเด็กมากอ่ะ
ที่หนูร้องไห้คนให้กำลังใจหนูทั้งตึกว่าสู้ๆนะสู้ๆนะ
เรื่องนี้ไม่เข้าถึงหูพี่พี่ไม่ทราบ พี่ไม่รู้ถ้ารู้พี่จะเคลียร์
พี่รู้เป็นยังไงเคลียร์ไหม
จะเคลียร์ให้ว่าเขาไม่มีอะไรมีเรื่องกับผัวเขา
โอ้ยแต่ตรงนั้นแบบบิด
ใช
บิดสุดท้ายนะด้วยความที่มะตูมยังยังมาใหม่ไง
่ แต่มะตูมไม่รู้ใช่ป้าว่าลับหลังมะตูมทุกคนในตึกเขาพูดว่าอะไร
ว่าอะไรพี่
ว่า
ก็เข้าใจมดดำมันนะเด็กมันเป็นแบบนี้แหละมันไม่ค่อยมีสัมมาคารวะก็เข้า
นี่ไงอ่ะสุดท้ายก็เป็นที่หนูคิดค่อยสบายใจหน่อย
ให้มันรู้ไปเลยใช่ไหม
เออ
ไปเลย